รู้สุดยอดเลยเย็นจังชิบหายกี้เอาหัวเข้ามาเดี๋ยวก็ร่วงลงไปหรอก <c oughs> จอ่ายจ่ายไง,ไงโดนดาเข้าไปเงียบไปเลยเดียมึงบเบาปวดเฉี่ยดเหมือนจะไม่ไหวแล้วพี่อย่าเข้าห้องนะ้ำเอาแล้วไม่บอกเดี๋ยวกูแวะปั๊มก่อนรอแป๊บรอแป๊บอันไว้ก่อนอย่าไม่เยี่ยวใส่รถกูนะ <c oughs> เอาถึงแล้ว เอา้าทำไมไวจังวะมึงเข้าห้องน้ำตรงไหนมาเนี่ยก็รอรถไงห้องน้ำที่ด <c oughs> ีที่สุดของที่ล่งเลยแป้งเอ้ยรุนี้กูจอดให้มึงข้างทางไม่ต้องแวะปั๊มก็ได้เกี้ยวใส่รถกูอีก <c oughs> อ่ามึงมานี่เลยมานั่งนี่มาขับแทนกูกูแม่งง่วงชิบหายเลยโอเคอ่ะขับไปเดี๋ยวกูง,งี่บแป๊บแล้วก็ขับรถอย่าให้คนอื่นเดือดร้อนเรา <c oughs> ไว้ใจได้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมลดประสานแบบนี้วะโอ๊ยกี้ยางแบนมึงขับมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ส้มบอกว่าขับรถอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นเมื่อกี้ก,กี้เจอตะปูเดี๋ยวคนอื่นจะเหยียบกี้เลยเหยียบเองเลยโอ้ยประเสริฐแท้มึงอย่าเหยียบเบรกนะค่อยๆลดความเร็วลงได้เลยหางโค้งหางโค้งค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวจับพวงมาลัยไว้ให้แน่นๆน่นได้เลยจับแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่เลี้ยววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจับพวงมาลัยเลี้ยวสิวะจับแล้วดีไงสองมือเลย